สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลกันนะครับนี่วันนี้เรามากับสัตว์อะไรบ้างมาดูกันเลย นี่เราอยู่กับม้านะครับนี่ม้าภาษาอังกฤษว่าไงครับ horse ม้านะครับ ต่อไปก็คือเจ้า buffalo นี่ครับคือควายนั่นเอง buffalo ต่อไป elephant ช้างนะครับอันนี้ก็คือช้าง นี่ก็คือนี่ crocodile ก็คือเจ้าจระเข้นั่นเอง crocodile ต่อไปนะครับก็คือเจ้านี่ cow คือเจ้าวัวนะครับ cow วัวต่อไปมีอะไรอีกนะครับนี่ dinosaur dinosaur มาดูครับมีอะไรอีกนี่ zebra ม้าลาย zebra นี่ก็ dinosaur orange dinosaur เป็นไดโนเสาร์สีส้มนะครับ Green elephant โอเคสำหรับนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย